สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำอบค่ะ ตอนแรกเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วแบบเป็นเลยอะแบบคาราโอเกะอะไรเงี้ยเพื่อนชวนไปก็ไปตลอดแล้วก็รู้สึกว่า enjoy กับการร้องเพลงแต่ทีเนี้ยร้องไปร้องมามันรู้สึกแบบเจ็บคอแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบว่าเวลาลงโน้ตสูงหรือโน้ตต่ำที่เราแบบไม่ชินอะมันไม่ค่อยสวยแล้วมันก็รู้สึกแบบ มันแบบช่องมันผิดผิดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะมาเรียนเพื่อให้การร้องเพลงมันถูกต้องแล้วก็ดีขึ้น ปกติจะถนัดร้องไปทางป๊อปแบบใสๆอย่างแบบ Pixie 4EVE อะไรอย่างเงี้ย คือ การแบบพลังเสียงน้อย ถ้าสมมติว่าไปร้องเพลงของแบบวง Klear หรือว่าเพลงของไดเอนโดฟินอะไรเงี้ย จะรู้เลยว่าเราแบบพลังเสียงมันน้อยกว่าเขามากอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้ที่เรียนอยู่ก็ได้ค่ะคือของเพลง Listen ของ Beyoncé เพราะว่ามันแบบใช้พลังเยอะมากแล้วมัน เหมือนแบบมันเป็นการตั้งต้น place ที่เราไม่ถนัดแล้วคือเหมือนแบบถ้าสมมติว่าเราออกเสียงออก เขาเรียกว่าอะไรออกคีย์ผิดออกช่องเสียงผิดตั้งแต่แรกคือมันก็จะพังไปทั้งเพลงเลยอะไรเงี้ยเรียนมา4 ปีแล้วค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าปัญหาตรงที่เรากังวลมันแบบว่ารู้แล้วว่าปัญหามันคือยังไงว่าแบบช่องเสียงของเรามันวางผิดที่มาตั้งแต่แรกคือครูแอร์เขาก็จะเหมือนแบบเห็นปัญหาทุกๆอย่างเวลาเราร้องเพลงอะไรเงี้ยครูแอร์ก็จะแบบช่วยแก้ไปทีละ step ทีละ step ตอนนี้รู้สึกว่าพอร้องสูง มันก็รู้สึกว่าปลอดภัยกับแบบสุขภาพช่องคอเรามากขึ้น มันไม่เจ็บแล้ว แล้วมันก็ดูมีพลัง มันดูแบบมันดูกลมกล่อมมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็โน้ตจากที่เราแบบได้แค่นี้มันก็เหมือนแบบขยาย range โน้ตของเราให้แบบมากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่แบบเรามี range โน้ตที่กว้างค่ะมันก็เอาแบบไปได้หลายเพลงมากขึ้นหลายแนวหลายสไตล์มากขึ้น ก็ เรียนกับครูแอร์คือสบายใจมากครูแอร์ไม่ดุเลย4 ปีคือแบบ
จริงเหรอ
จริงคือ4 ปีมาคือเหมือนมาบ้าน <laughs> มาจนเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองแล้ว แล้วก็แบบว่าเรียนกับครูแอร์สบายใจทุกครั้งอยากเรียนอะไรอยากแบบรู้สึกว่าเรามีปัญหาตรงไหนอะไรเงี้ยก็แบบสามารถบอกครูแอร์ได้เลยเขาก็ครูแอร์ก็แบบว่าจะมาเหมือนแบบปรับให้รีวิวให้แล้วก็เหมือนเปิดโอกาสให้เราเลือกเพลงที่เราอยากร้องค่ะแล้วก็แบบอันไหนที่ครูแอร์รู้สึกเล็งเห็นว่าแบบ เพลงเนี้ยมันเหมาะกับหนูหรือว่าเพลงเนี้ยมันแบบยังไม่เหมาะกับหนูแต่หนูต้องพัฒนาไปใน way นี้ครูแอร์ก็จะแนะนำให้ คือแบบเป้าหมายของแต่ละคนในการเรียนร้องเพลงก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็อย่างหนูก็คือแบบเรียนเพราะว่าชอบ อย่างบางคนก็แบบอยากไปเป็นศิลปิน หรือบางคนก็รู้สึกว่าแบบ อยากพัฒนาการร้องเพลงอะไรให้มากกว่านี้ก็คือมาได้เลย คือแบบมาเรียนได้เลยก็มันก็จะรู้สึกว่า enjoy มาก อย่างนี่แบบทำงานเครียดๆจันทร์ถึงศุกร์มาแล้ว คือวันเสาร์ก็จะเป็นวันที่แบบผ่อนคลายมาร้องเพลงก็เหมือนแบบได้มาเหมือนปลดปล่อยพลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือเหมือนมีคำถามคือแบบเพื่อนอะชอบถามว่าแบบเรียนคอร์สหนึ่งมันจะพอไหมมันจะเรียนเก่งได้เลยไหมคือมันแบบมันเป็นปัจเจกบุคคลมากๆเลยอะมันแล้วแต่ว่า เรา เรียนถึงจุดไหนแล้วถึงจะแบบพอใจกับการร้องเพลงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับหนูรู้สึกว่าเรียนไปได้เรื่อยๆคือแบบมันมีหลาย way หลายแนวที่จะให้ explore มันเราสามารถแบบเรียนได้จนแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะไรเงี้ยอย่างแบบนักร้องบางคนเขายังจะต้องเรียนเทคนิคเรียนร้องเพลงไปเรื่อยๆเลยก็คือถ้าใครแบบสนใจอยากเรียนร้องเพลงหรือว่าแบบอยากมาเรียนต้องนานแล้วไม่กล้ามาเรียนก็คือมาได้เลยมาทดลองเรียนได้เลยค่ะก็รู้สึกว่าทุกคนอ่ะจะต้อง enjoy กับการร้องเพลงมากขึ้นแน่ๆแล้วก็จะได้แบบรู้วิธีการรู้แบบเขาเรียนร้องเพลงแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะดีขึ้นไปทางไหนค่ะก็อยากให้มาลองเรียนกันเยอะๆ